เชฟกระปอมจาก MasterChef Thailand มา8ริ้วทั้งทีจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
วันนี้แอมไปร่วมกิจกรรมแคมเปญใหญ่อภิทาวน์ทั่วไทยร่วมกับเชฟกะปอม
AP
ได้นำเสนอการใช้ชีวิตผ่านบ้านอภิทาวน์บ้านที่ทุกคนในครอบครัวได้มาใช้ชีวิตที่ดีร่วมกันการทำอาหารในแต่ละมื้อที่บ้านค่ะ
ผ่าน เข้ามาในโครงการมีแกลนคลับเฮาส์สระว่ายน้ำสวนขนาดใหญ่และฟิตเนส 24 ชั่วโมง
โอ้ยอะไรมันจะพิเศษขนาดโครงการนี้จะตั้งอยู่ติดกับถนนสิริโสธรใกล้กับไทยวัสดุแล้วก็โรบินสันฉะเชิงเทราเลยค่ะมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและทาวน์โฮมคุณภาพที่พร้อมเสิร์ฟชีวิตดีๆให้ทุกคนจาก
นี้ ที่
AP Thailand ชมบ้านกันเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่ร้านดีเปโซฉะเชิงเทราเลยค่ะเชฟกระปอมเขาก็ได้พูดถึงเรื่องราวเสน่ห์ครอบครัวไทยอาหารรสมือแม่และการกลับบ้านที่เป็นพลังให้กับการเดินทางทุกชีวิตของทุกคนในครอบครัวอากาศภายในงานก็จะตลบอบอวลไปด้วยความอบอุ่นค่ะแล้วก็กลิ่นอายของอาหารวันนี้นะคะเชฟกระปอมเขาก็มีเมนูพิเศษมาทำให้เราทานวันนี้เมนูอาหารเชฟจะชูเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นของดีของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยเจอพี่ๆจากโปร8ริ้วด้วยพอได้ลองชิมแล้วรสชาติตราตรึงใจมากเลยค่ะ
เดิน ค่ะ บรรยากาศ ด้วย ได้ ฝากบ้านอภิทาวน์ฉะเชิงเทราจาก AP Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ตาม Facebook หรือว่า YouTube AP Thai ได้เลยนะคะ